สบายดียามมื้อเช้าพี่น้องมื้อนี้พาอีแม่ไปงานบุญไปกินข้าวปุ้นพี่น้อง ไปหาอั่นกินข้าวปุ้นอยู่บ้านพี่น้องบ้านที่ว่าเขาเจ้าอั่นเอาบุญบ้านอยู่บ้านโนนสมบูรณ์พี่น้องมื้อแลงมีหมอลำเรื่องพร้อม
ไปบ่ก็เอา
มื้อนี้ก็แม่บ่ต้นอีแม่แม่บ่แอก
การพุทธะ
หลายคนไปมื้อนี้
พุทธะไปเรื่องแม่ปูให้
แอกมานำแม่บ่อีแม่กับหลาน
หลานก็แล่นน้ำลังเขาเลยไปบุญก็ได้
หลานน้อยเพิ่น แล่นนำหลังย่าครับไปนำพ่อกับแม่เพราะว่าไปนำย่าอยากกินหยังก็ได้กิน
โอ้
อยากซื้อหยังก็ซื้อให้
โอ้ขายหมดแล้ว
เออ อืมลมก็แรงแรง
ชู้นั่น
สบายดีทุกคน
แอสลอยไปบุญพี่น้อง
ไปกินข้าวปุ้น
ไปกับเมียกับพี่น้องนี่แหละกับน้าสาวบ่ต้นสลอยกับเอื้อยเพิ่นไปเฮ็ดบุญเมื่อคืนนี้
อันนี้ไปบ่อ้ายไปบ่
ไปจำศีลเบิดคืนสอดแจ้ง
เออคำหน่อยบ่ได้ไปบ่
ก็เลยอะนะ
ไป
หิวนอน
เมื่อมาดูกันนี่มาดูกัน
แค่ดีมาฮอดเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาฮอดเรือนนั่นน้าสาวบ้านโนนสมบูรณ์ มากินแล้วมื้อนี้มากินข้าวปุ้นเรือนเพิ่นมื้อบุญบ้านเพิ่นไปบ้านเฮาน่ะไปสองแม่ลูกเฮามามาเบิดบ้าน
ยังบ่เบิดผักเลย
ยังบ่เบิดคักบ่ยังมาบ่เบิดคักอยู่ไปเดี๋ยวไปเฮ็ดกินซอยเพิ่นก่อนพี่น้อง
ไอ้ไอ้ไอ้
มากิน
ยายของมันทำงานแล้วมันไหวแล้ว
มากินข้าวปุ้นอะไรได้นี่พี่น้อง
แล้วใช้มันถิ่มจะใช้ค่ะ
<laughs> มาได้กินข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง
เลยใช่
กินข้าวปุ้น
น่าสิเบิดแล้ว
ว่าเกินของมันมันถิ่มไม่ใช่
น้ำลูกชิ้นแดงๆคักๆใส่ลูกชิ้นอ่ะ
มันกินเบิดแล้วมั้ง
มันถือมันถิ่ม
บ่ได้ย่างแล้วแขวลูกข่อย
ถิ่มไม่ใช่
กินไอศครีม
มาแม่ตักใจให้มา
ไอศครีมอันละห้าพันกีบพี่น้องเอ้ย
มันถิ่มยังไง
ประมาณ
ใช้มันถิ่มไม่ใช่
สิบบาทเนาะ
ว่ามันถิ่มยังจะไปหาอยู่ว่าก็อย่ามันเปื้อน
ประมาณสิบบาทนี่แหละ กินก่อนพี่น้องเอ้ย
มันพอไหมพอกินกันแล้วมันบ่เพิ่มให้เนาะยังกินกันแล้วอยู่
อ่ะยังส่งคืนพอเหรอนะ
ถ้ากูลืมมึงถามมาเรื่องเงินนะคุณเงินไผว่าเงินชูใจกันแล้ว
เท่าไหร่
มาได้กินข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง
กินใกล้ๆเนาะ
ให้กินลูก
มาเขาบอก
ชิ้น น้ำข้าวปุ้น
เละกิน
กินนำกันเด้อพี่น้อง
กินแม่มาหน่อยแล่นมา
มีแม่กินไม่ได้มึงแม่เราเจ็บท้องแต่ว่า
มาหน่อยกูจะกินมันอุ้มอุ้มประเด็นนี้มันใหญ่
เราให้พาอันเข้าป่ากันนะสาวมา
ไม่ใหญ่มันอุ้มไม่ได้
โอเคเจ้าบอกกินมาไปกินมันมันที่มันกับชิ้นปลาเนาะ
กินคือกัน
ซีมันเบิด
น้ำข้าวปุ้นน่ะแดงค่ะกันเลย
มันแดกกูดอกสู้
เราประเทศไปไกลเลยเรา
นี่อีอีเกิดยังบ่เห็นตีนไก่
คิงแซ่บบ่คิง แซ่บบ่
นะจักมาไป
แซ่บอยู่ ฮะ คิงแซ่บอยู่บ่
ของข่อยอันนี้
<laughs> อันนี้เอาแม่นางคิงพี่น้องตักคนละจาน ลูกจานหนึ่ง
มาเด้อทุกคนกินข้าวปุ้น
ผัวจานหนึ่งเมียจานหนึ่ง ทางไหนกับแม่สลอยกับน้องสลอยนางบุปผา และก็อันนี้ ลุงสลอยเอ้ยบ่แม่นอ้ายสลอยเนาะบ่ต้น กับเคนดีแอ๊กกับผมน้อยบ่ได้มาพี่น้อง มันหลายคนโพดเพิ่นก็ คือสิแม่นเกรงใจเจ้าภาพก็เลยบ่ได้มา <laughs> อีแม่นั่งพูนอีแม่เรานั่งเลยอีต้นอีแม่กินบ่ได้ แล้ว บ่สบายท้อง หลานกินแทนแล้วอีแม่บ่ต้อง หลานสาวจะกินแทนนะผมยกเอายกเอา ฮะ กินแล้วยกเอายกเอา จะหน่อยต้องลงไปเบิ่งอยู่วัดนำกันทุกคน ไปเบิ่งว่าสิได้ มีอิหยังแหน่อยู่วัดเขาเจ้าว่ามีหมอลำเรื่อง
มีแต่ได้เส้น
อาหารเจ้าภาพเพิ่นเอามาให้พี่น้อง
แป้งเฮ็ดนี่ก็สิกินนี่เนาะ
มีฮอตอัน
ก็ยังวะ
มีฮอตลาบดิบเนาะ
ผู้เดียวหมุนไปหมุนมาเขาก็ขึ้นแต่วัดตั้งแต่เมื่อวาน
เจ้าภาพเพิ่นก็เวียกหลาย
ยอมเต็มที่เลยเราจะพาไป
อันนี้สิแม่นอัน ลาบคมเนาะลาบดิบ เป็นตากินนะดีเราเห็ดนะซิเออก้อย ก้อยซีนตัวนี้มันปิ้งเนาะ จะหาซิมก่อนหมูก่อน <laughs> สมๆแซ่บขัดมักนาวเขาเนี่ยตัวนี้ อันนี้ต้ม ต้มเปื่อย มากินไหมแม่ ซิมผู้ใดกินข้าวปุ้น มาไหมกินข้าว
ฮอดยามได้บ่
ต้นปลาซูแล้วนะ
ฮอดยามมันเลยแล้วบัดนี้นะ
กินข้าวต่ออีกพี่น้องกินข้าวปุ้นแล้ว
ยาม
เอาบอกกินดิบ
นี่ฮอด
ตัวนี้นะสิแม่นะก้อยดิบ
ก็ฮอด ฮอดฮอดยามกินลูกพีเลยได้
กินน้ำพริกแล้วบ่ ซิมมือก่อน <laughs> ตัวนั้นเป็นตาแซ่บ อืม คมขับเลย คมมันแบบคมสุดๆเลย
แจ่วบี
อืม
อืม
เคนดีกินซอยจุเลยเคนดีกินแบบซอยจุเลย
ย่างอยู่ไหนช่วยจูกันย่างเด้อ
บอกว่านี่
ใครมีบอกความ
ผักกาด บ่ค่อยดีเพิ่นมักกินดิบพี่น้อง
น้ำลายผมเลยเอ้ย
ว่ามันเอามักกินดอกมันแซ่บกว่าดิ อืมมันสะใจกินแหละ
ว่าจะไม่ควร
ตับก็มีได้นี่ตับบ่บ่ตับ
อะไรที่แก้ลายอันฮะ
บ่กล้ากินตับ กินผักอะไร
น้ำเย็นนะดู
ซี้นพี่น้องเอ้ย เป็นเมนูซี้นงัว นี่แหละแจ่วเพียคมคม คมคักคมแน่นี่แหละ คมแบบสุดๆเลย อืม คมแห้งขนาดต้นเลย
กลืนเนี่ยน้ำเย็น กินน้ำเย็นด้วย กูก็บ่ได้กินน้ำเย็นด้วยกัน
คมสุดๆเลย แซ่บ แม่มาเบิ่งน้ำเรื่องบ่อีแม่
เฮาบ่ว่าบ่ก็
มากับมา
เฮาก็อยากเบิ่งกันเฮาก็บ่ได้เบิ่งรายเดือนเลย
เบิ่งน้ำเรื่องอะไรเดือนเนาะ
ยับเข้าใกล้นะก็เฮ้ยยับเข้าใกล้ๆนี่ มาจ้ะ
คมคักเลยคนนี้
ไปทีหลัง ก็ทุบน้ำกูนะกูเธอเกิดแบบว่า
ออกจากงานหลังที่หนึ่งพี่น้อง
น้ำต้ม
อิ่มคักอะลิงานหลังแรก ตอนหับดีอะลิไปจักข้าวปุ้นไปจักซีน อีแม่เราวันนี้สิไปอีกงานหลังหนึ่ง มีมีอันพี่น้องหลายนะเพราะว่าบ้านนี้นะเคยเป็นอัน
เจ้าภาพ
บ้านอีแม่ตะกี้บ้านอีแม่บ้านกกบ้านข้าวบ้านดังบ้านเดิมของเงินพ่อเฒ่าตะกี้ก็อยู่บ้านโนนสมบูรณ์
ก็เลยบืดมองลง
นี่ก็เลยมีพี่น้องหลาย
ลูกเช้าหลาข่อย
เสี่ยวอีแม่หรือว่าหมู่อีแม่ก็อยู่นี่ก็หลาย
พี่น้อง
อยู่บ้านนี่พี่น้องก็หลาย แบบเคยใช้ชีวิตอยู่นี่แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านเฮามันใกล้ๆกันดอกพี่น้องความไปนี่ <laughs> ความไปนี่ประมาณสองกิโลก็ฮอดบ้านเฮา อันนี้คือวัดพี่น้อง บริเวณวัดแต่ว่าเขาสิกายวัดไปหน่อยหนึ่งไปอัน งานอัน
ตัวละสิบห้า
งานบอลที่ว่าแล้วเจ้าเขาเจ้าอันเฮ็ดหน้าติดกันกับหน้าเฮาอะไรพี่น้อง ใช้เวทีหมอลำเลือกอย่างนี้เนาะ
เออเด้
ลำเลือกอย่างนี้
เด่นกำลังตั้ง
กำลังตั้งเวทีหมอลำเลือก มาแรงพี่น้องมาแรงมาใหม่
ผู้ใด
ตัวนี้นะ
อันนี้น้องแก้มซ้ายวง
อันนี้วงดนตรีซื่อๆ มาหอดหลังที่สองพี่น้องแค่หลังที่สอง <laughs> มาจากแคมทางใหญ่ ได้ยินเสียงเด็กหน่อยไห้ เพราะว่าเขาขับรถไกลวัดเด้ ลูกสาวอยากลงวัด ลูกสาวเจ้าคืออยากลงแต่วัดแท้
ไรเดอร์
อยากขี่สไลเดอร์แหละ
ร้านก็ไปพี่จะได้เด้ออะไรดิ
ว่าได้เปิดสไลเดอร์ซ้ำ
ขึ้นเฮือนป่ะ มันเอิ้นขึ้นเฮือนป่ะ
อ่ะ
ไป
อืม
ลานลานนะ
ไปให้แม่อยู่นี่ก่อนเดี๋ยวหาสิลงไปวัดก่อนทุกคน
แต่เราจะขึ้นมาค่ะ
ลูกสาวอยากไปวัด ไปลูกสาวผู้เดียวก็เอาแต่ใจในจักหน่อยเลย ไปลูกลงวัดไป ไปโอเคบอลลงวัดไปย่างก่อน เที่ยววัดปะ รอปะไปปะ ย่างนี่ ขามไปขามพุ่นแล้วย่างขามพุ่น จะเห็นลม ลมแห้ง คนเห็นยังไง เออ เมื่อวาน ญี่ปุ่น ครับ อันนี้อยากมาอยากมาหลินอันนี้ อยากมาหลินอันหมากเด้งดึง เวทีหมอลำเรื่องมันอยู่ในวัด มื้อแรงคนก็สิหลายอยู่ดอกเพราะว่าเพราะมันอยู่ในเมือง
ฮะ
เมื่อแล้วพี่น้อง เดินทางกลับแล้ว มื้อแลงมาใหม่อีกมาเบิ่งหมอลำเรื่องอีแม่เนาะสิได้พาอีแม่มาอีกมื้อแลง มื้อนี้ถ้าแวะวัดก็บ่ได้เต็มที่ซ้ำลูกสาวแอบอยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้อิหยังก็อยากได้เบิด <laughs> เริ่มมีขี้เมฆแล้วเนาะก็ว่าฝนสิตก ฝนใกล้สิตกแล้ว